1,000 2,000 3,000 4,000 5 6 7 8 9 10 ได้แล้วค่ะ นี่คือกล่องเซอร์ไพรส์ของคุณพี่ดิวธีรภัทรเวชกามาค่ะ คือต้องบอกก่อนนะไอเราก็เป็นเจ้าของแบรนด์คนหนึ่งเหมือนกันแต่เราชื่นชอบเขา เธอรู้ไหมฉันชอบเขาตั้งแต่เขาน่ะจ้างอันหมอลำน่ะลงไปให้แบบชาวบ้านชาวช่องเบิ้งแหมให้ FC เบิ้งเบิ้งแหม เป็นคนที่แบบเสมอต้นเสมอปลายใจดีชอบ mindset นางก็เลยไปอุดหนุนนางมาหมดไปเยอะเหมือนกันเราก็มีครีมมีอะไรอยู่แล้วเนาะแต่เราก็อยากอุดหนุนเขาอะเราชอบเขาอะเธอก็ได้ไปคอลลาเจนไปหลายกล่องเลยครับผมคอลลาเจน pure แต่ว่าในนี้อันนี้มันไม่ใช่คอลลาเจนคอลลาเจนยังมาไม่ถึงเลย นั่นแหละความไวเป็นเรื่องของปีศาจเธอคนดู20,000เปิด20กล่องหาตั้งกล้องอยู่ไหนวะเปิดเลยนะคะทุกคนอาจจะยาวหน่อยนะคลิปนี้นะคะเพราะว่าทำเดี๋ยวอาจจะไปเร่งคลิปให้นิดนึง เพราะว่าเขาบอกว่าต้องรีวิวนะซึ่งเราเห็นใจเขาใจเราเพราะเราก็ทำโอไอกล่องไอโปวิกล่องอะไรวะกล่องเซอร์ไพรส์เหมือนกันไง เฮ้ยอันนี้คือบอก FC ของคุณดิวก่อนนะว่าไม่ได้ตั้งใจมาแย่งนะเว้ยแต่คือฉันมือไวอ่ะ แฟนฉันมือไวอ่ะอุ้ยตายแล้วแก300 บาท ของที่มอบให้คือน้ำใจจากพี่ดิวนะครับชอบไม่ชอบยังไงบอกพี่ดิวได้นะครับรักค่ะตั้งแต่กล่องแล้วรักแต่กล่องอีแล้วค่ะ <laughs> เลิศค่ะสาวเธอทำถึงมากแกให้เธอ300 บาทให้มาเยอะมากเดี๋ยวฉันกดมาแค่300คุณดิวคะ คุณดิวคะให้เยอะมากเลยค่ะ รักนะคะ ฮะเธอให้อะไรฉันมาเนี่ย เธอ หุยเธอให้ฉันเธอให้โทรศัพท์ฉันเหรอมันคือ oppo เธอทำเกินไปแล้ว เธอเกินไปอ่ะอุ้ยมี ALA แล้วนะแกเลิศทำถึงได้ไป โอ้ my god กูต้า190 มิลลิกรัมโอ้สารตั้งต้นด้วยเลิศมี zinc ให้ด้วยคุมมันอะไรอ่ะอันนี้โอ้ยนี่ฉันรอครีมเพอร์ของนาง ฉันรอครีมเพอร์ของเธอค่ะ ชอบเห็นทาแล้วน่าจะแบบอันนี้เห็นทาแล้วหน้านวลดีใช่ไหม อันนี้คือไม่สนใจเลยนะเว้ยอันนี้คือพวกนี้คือทรงนี่ฉันไม่สนใจเลยฉันสนใจของนางมากกว่า เพราะปกติคือชอบนางอยู่แล้วชอบนางที่แบบชอบหมอลำอะไรเงี้ยโอ้เราเป็นว้าว ลองได้ไหมขอลองได้ไหม มึงเขารีวิวกล่องเซอร์ไพรส์มึงเขาไม่รีวิวครีมอันนี้บอกตัวเอง อุ๊ยตายแล้ว ลองหน่อยนะคะ ขอดู texture หน่อยนะคะพี่เธอดูกริบ โอ้ เบิร์ด <laughs> แขนเบิร์ด เธอรู้ไหมว่าทำไมฉันอยากได้เซรั่มตัวนี้มากไหนว่าเซรั่มฟ้าเมลาเซโรเขาอันนี้ retinol เซรั่มเมล่าอยู่ไหนนี่เซรั่มเมล่าเซโรเพราะว่าฉันเองก็ ทำเมล่าเหมือนกันสารสกัดดีฉันบอกเลยใครที่เป็นฝ้าเป็นกระนะใครที่เป็นฝ้าเป็นกระจัดเมล่าค่ะจัดเมล่า niacinamide อุ้ยเขาใส่ Trans X ให้ด้วย tranexamic acid นี่ไงเมล่าอยู่อันดับต้นๆเลยแสดงให้เปอร์เซ็นต์เยอะนะเนี่ยใครที่เป็นฝ้าก็ลุยได้นะคะขอลองเนื้อหน่อยนะคะ อย่าให้ตายละชอบ สารสกัดดีอันนี้ไม่ต้องทาเยอะมากเพราะเหมือนกับเขาให้เปอร์เซ็นต์สูงมากเลยอะ แต่ในมึงไม่ได้รีวิวกล่องเลยนะมึงรีวิวครีมค่ะอุ้ย วิลื่นอ่ะ โลดโลดแสดงว่าใส่ตัวแบบแนว humectant มาด้วยนะเนี่ยเธอโลดเลิศค่ะเธอ อ่ะรอคอยอย่างอื่นก็มีอะไรอีกอ่ะไม่มีโลชั่นหรออันนี้อะไรอ่ะโลชั่นอุ้ยเธอใส่ทุกอย่างให้เลยอ่ะอุ้ยมี AHA ด้วยอ่ะดูดิ alpha hydroxy acid มาด้วยกี่เปอร์เซ็นต์นะแม่ อันนี้ไฮยาอุ้ยตายแล้วไฮยาอันนี้ฉันว่าฉันจะกดอยู่ฉันกดไม่ทันคนอื่นเขา โลดอุ้ยให้เยอะมากเลยอ่ะ อุ้ยอุ้ยอันนี้คือโรงงานคนเดียวเลยเหรอโรงงานเขาเลยเหรอฉันขอผลิตด้วยได้ไหมอ่ะ <laughs> เออ ทำดีอ่ะอย่างว่าเลยเนาะเขาเป็นเจ้าของโรงงานเนาะถูกเขาก็เลยแบบต้นทุนการผลิตเขาก็เลยต่ำ อีแม่ให้เยอะมากเลยอ่ะอีแม่55 55 ml อ่ะ ป้าตัวขวดบักไงหนึ่งขวดบักเอหนึ่ง ไม่มีน้ำหอม เลิศ ตายเมื่อยอันนี้เมื่อยอุ้ยอ่ะเปิดกล่องก่อนนี่คือกล่องไข่มุกพิเศษขอให้ชีวิตที่ได้เปิดซองนี้เจออุ้ยขอบคุณนะคะขอให้เธอเฮงๆปังๆขึ้นกว่าเดิมนะคะอุ้ยทำไมหนาจังเลยอ่ะให้เยอะจังอุ้ยตายแล้ว แก1,000 2,000 3,000 4,000 5 6 7 8 9 10เธอฉันชอบของเธอมากกว่าโอเคขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณมากเลยคุณดิวค่ะเดี๋ยวดิฉันแท็กไป น้องไข่มุกชอบมาก ชอบที่สุดเธอรู้ไหมฉันชอบที่สุดคือเมล่าเซโลเมล่าเซโลเพราะฉันชอบอยู่แล้วสารสกัดนี้ดี กระบวนการ autophagy นะคะทุกคนใครที่เป็นฝ้าก็ลุยได้ autophagy แม่เมล่าเซโลไปแล้ว10 นาทีแล้วเนี่ย